ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปเสียงนะครับเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกนะครับเป็นคลิปเสียงที่มาแนะนำเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกกันนะครับวันนี้อยู่ในเรื่องของเหรียญสิบบาทสองสีอีกเช่นเคยนะครับเป็นเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกหนึ่งร้อยยี่สิบปีโรงพยาบาลศิริราชนะครับ หรือคณะแพทย์นะครับศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะครับ โดยเป็นการจัดทำขึ้นนะครับเพื่อระลึกและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณนะครับของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จัดตั้งโรงพยาบาลหลวงแห่งแรกของประเทศไทยนะครับนั่นคือโรงพยาบาลศิริราชนะครับ โดยเหรียญนั้นนะครับรายละเอียดของเหรียญคือเส้นผ่าศูนย์กลางของเหรียญขนาด ยี่สิบหก มิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญกลมนะครับวงขอบนอกมีเฟืองจักรสลับเรียบ วันที่ประกาศใช้นะครับลงวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับราคาหน้าเหรียญแน่นอนราคาหน้าเหรียญคือเหรียญสิบบาท ส่วนผสมของเหรียญมาดูส่วนผสมของเหรียญกันบ้าง แน่นอนว่าส่วนผสมเหมือนกันเลยคือโลหะสีขาวด้านนอกนั้นเป็นเหรียญทองแดง มากถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นนิกเกิลนะครับโลหะสีทองวงในด้านในนะครับเป็น ทองแดงร้อยละเก้าสิบสองนะครับต่อมาก็เป็นอลูมิเนียมร้อยละหกและนิกเกิลร้อยละสองตามมา ปีที่ผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับจำนวนที่ผลิต สาม ล้านเหรียญเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่น่าที่จะเก็บสะสมไว้นะครับในซีรีส์ เหรียญสิบบาทนะครับเหรียญสิบบาทที่ระลึก ขอขอบคุณนะครับข้อมูลนะครับข้อมูลจาก กรมธนารักษ์นะครับใครอยากรู้เรื่องเหรียญนะครับก็สามารถ ถามได้ที่กรมธนารักษ์หรือเข้าไปที่เว็บไซต์กรมธนารักษ์ได้เช่นเคยแต่ถ้าใครอยากฟังคลิปเสียงนะครับคลิปเสียงเกี่ยวกับเหรียญที่ระลึกนะครับในซีรีส์นี้ก็สามารถติดตามฟังรับฟังรับชมนะครับ ได้กันที่ YouTube นะครับ YouTube เอ็น จี Review นะครับเข้ามาติดตามคลิปของเราได้เลยแล้ว หาก ท่านใดนะครับมีปัญหาสงสัยหรือรายละเอียดเพิ่มเติมที่จะชี้แนะเราสามารถโพสต์ได้ที่ตามรายละเอียดด้านล่างคลิปนะครับแสดงความคิดเห็นมาได้เลยเราน้อมรับทุกข้อคิดเห็นของคุณ นั่นเองนะครับโอเคคลิปหน้าจะเป็น เหรียญที่ระลึกอะไรก็ติดตามชมคลิปหน้ากันได้เลยครับ